กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่แอมกับ
คนเราจะลิงเนี่ย
นี่ยังไงล่ะ กระปุกอ๋อกระปุกอะไรอะ
จมูกอมสี
กระปุกหยอดเหรียญกระปุกหยอดเหรียญอะไรนะ เรามาดูกันดีกว่าเนาะ
นะ
เดี๋ยวมาแกะดูกัน
อืม
ว้าว
แม่จะดูกัน ดู
แทนแน
แน่แน่
นี่ยังไงล่ะ กระปุกหยอดเหรียญ
แน่แน่
อ๋อ หยอดแบงก์ก็ได้นะคะ กระปุกออมสิน นี่ มีตัวอย่างให้ดู นี่ มีสองสีนะคะ สีชมพูกับสีฟ้า อันนี้แม่แอมซื้อสีฟ้ามา ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาตั้งรหัสกันก่อนนะ ตั้งรหัสก็คือ การเปิดต้องเปิดต้องเปิดฝาออกมาก่อนนะคะ
มี
ค่าเริ่มต้นของ
มันมีตัน
กระปุกออมสินก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ธรรมดานะคะ แต่เมื่อกี้คุณแม่เปลี่ยนรหัสไปแล้วนะ เป็นแปด สี่ตัว นี่ ปิ๊งแอนแนน เปิดได้แล้ว เห็นไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะมาตั้งรหัสให้ดูนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดตัวออมสินออกมาก่อนนะคะ รหัสที่เราตั้งไว้ที่แรกนะ จะมีไฟเขียวแบบนี้ แล้วก็หมุนออกมา เอสออกมานี้นะคะ แล้วเราก็ต้องกดปุ่มดอกจันค้างไว้นะคะ กดปุ่มดอกจันค้างไว้ แล้วก็กดรหัสใหม่นะคะ เป็นหนึ่งสี่ครั้ง สอง สาม สี่ แล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า รหัสเมื่อกี้ที่เรากดไปหนึ่งสี่ครั้งใช่ไหมนะ แต่แน่นถูกต้องด้วย เปิดได้แล้ว แน่นถ้าเรากดผิดนะคะ จะมีไฟสีแดงขึ้นนะ อ่า อย่างเงี้ยกดผิดนะคะ เดี๋ยวเรามาหยอด เหรียญให้ดูกันนะเจ้านายลองหยอดแบงค์ให้เพื่อนๆดูสิ
มันได้ ได้
อ่ะ อันนี้แบงค์อะไรคะ
แบนแบนพัน
เอ้ย แบงค์ยี่สิบ
แบนที่สี่
นั่งลง อ่ะ ใส่ไปให้เพื่อนๆดู
ไม่ถึง
นี่ปื๊ดเข้าไปแล้ว
อีกอัน
อันนี้แบงค์อะไรคะ
แบน
แบงค์ร้อย
แบนร้อย
แบงค์ร้อย สีแดง แบงค์ร้อย ใส่ให้ตรงช่องนะคะ นี่ดูดไปแล้ว
แบนร้อย
อันนี้แบงค์อะไรคะ สีม่วงแบงค์อะไรคะ
แบน
ห้าร้อย
แบนห้าร้อย
ใช่
ไม่ต้องพูดแบนห้าร้อย
ใส่ได้ไหม
จานมันอิ่ม
ฮะ
มันอิ่มอ่ะ
เนี่ย มันยังไม่อิ่มลูก <laughs> คิดว่ากระปุกออมสินมันอิ่ม อ่ะไม่อิ่มค่ะ มันดูดเข้าไปแล้ว อ่ะลองหยอดเหรียญให้เพื่อนๆดูสิ อันนี้เหรียญอะไรครับ ให้เพื่อนๆดูก่อน มันมีช่องหยอดเหรียญข้างบนนี้นะคะ อ่ะหยอดเหรียญให้เพื่อนๆดู เหรียญอะไรครับ
อืม
ให้เพื่อนๆดูเหรียญอะไร เหรียญหนึ่งบาท
มันหนึ่งบาท
อ่ะแล้วสีทองทองนี่เหรียญอะไร
มันนี่อืม
สีทองทองนี้เหรียญอะไรคะ สองบาท อ่ะหยอดเหรียญสองบาทมั่ง
เรียนทนทอนอันนี้อะไร
ใช่ เหรียญสองบาทค่ะ สีทอง แล้วเหรียญอันนี้เหรียญอะไร เพื่อนๆรู้จักไหม อันนี้เหรียญอะไรคะ
เหรียญ
เหรียญห้าบาท
เหรียญห้าบาท
แล้วเหรียญอันใหญ่สุดนี้ล่ะ เรียกว่าเหรียญอะไร
เหรียญ
เหรียญสิบบาท
เหรียญสิบบาท
โอเค อ่ะหยอดให้หมดเลย
เหรียญอันนี้เหรียญอะไร
เหรียญห้าบาทครับ
เหรียญอะไร
เหรียญสิบบาทครับ
เหรียญสิบบาทเหรียญอะไร
ห้าบาทครับ
ห้าบาท
หนึ่งบาทครับ สิบบาทครับ สิบบาทครับ หนึ่งบาทครับ หนึ่งบาท อ่ะหยอดให้หมดเลย หนึ่งบาทครับ
ไม่ใช่
หนึ่งบาทครับ
ไม่ใช่หกบาท
<laughs> โอเค อ่ะ อันนี้แม่แอมเป็นธนาคารนะ จะมา จะมาถอนเงินเหรอคะคุณลูกค้า
อืม
โอเค คุณลูกค้าต้องกดรหัสก่อนนะครับ เมื่อกี้เรากดไปหนึ่งสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ว้า ถูกต้อง เปิดให้เพื่อนๆดูสิ เปิดออกไหม เปิดได้ไหมคะ
ไม่ได้
ต้องหมุนแรงๆอ่ะงั้นต้องกดใหม่
ทางสลับสีกัน
กดใหม่ค่ะ เร็วๆ ต้องรีบๆเปิด
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม
สี่
สี่ ถูกต้อง โอเพน
เออ
ว้าว ตู้เซฟก็เปิดออกมาแล้ว โอ้ ตังเต็มเลย อันนี้ถ้าใครหยอดเหรียญเข้าไปเยอะก็ไม่ดีนะคะ ถ้าเปิดมาเหรียญก็จะหล่นหมดเลยเนาะ
อืม
เนี่ยดูสิ ถ้าใส่เหรียญเยอะๆไม่ดีเนาะ
อืม
เน้นใส่แบงค์นะคะเด็กๆ
ใจเย็น
โอเค เรามานับเงินกันดีฝ่ามีเงินเท่าไหร่ มานับเงินกันดีฝ่า เด็กๆ เด็กๆมีเงินฝากธนาคารกันบ้างไหม อย่าลืมออมเงินไว้นะคะ
หนึ่ง สอง
อ่า
สามสี่
สี่ อ่า เปิดได้แล้ว อ่า ต้องกดเร็วๆ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
โอเค แต่แดม
โอ้
หมดแล้วจ้า เรามานับเงินกันเถอะเนาะ ว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่อ่ะ ดูกันนะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้แบงค์
สี่
ห้าร้อย อันนี้แบงค์ร้อยก็เป็นหกร้อย
อันนี้แบงค์จะเป็นอะไร
แบงค์ยี่สิบ
เป็นยี่สิบที่หายไปไหน
แบงค์ยี่สิบสองใบก็เป็นสี่สิบ ไปแล้วเหรอ งั้นเราลากันไปก่อนเนาะเพื่อนๆ น้องนายมาลาเพื่อนๆก่อนเร็ว งั้นเราลากันไปก่อนนะคะ เด็กๆเจ้านายไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็พบกับคลิปใหม่ๆได้เรื่อยๆเลยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ